สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีเด้อพี่น้องมือนี้เข้ามาคุดเขียนพี่น้องคุดอยู่บ้านพปรงสารเนาะพี่น้องมือนี้เข้ามาสี่คนแต่ว่าข่อยห้าก,กัะไรเขียดตัวเดียวพี่น้องเพอยะห้าก,กับไรเขียดเดียวขาบท่านเดี๋ยวเริ่มคุดจริงจังเลยวจังหน่อยขอเสด็พูดจริงจังมือนี้มากกับอีแม่นำนะสบายดี <c oughs> ได้เจ,จ้าตัวแล้วคุ้มมีแม่หามันถูึงแน่คุดแป๊บเดียวเออเนาะเออมนันอันนี้เขาเลาะมันเนาะโอ, <c oughs> อะ้อะไรอีกแล้วเขาคุดตามเขบิบมันเนนะาะพี่น้องคุดตามในไฮน่าเดี๋ยวไปน้ำเขิบมั้คุดอยู่แถวไฮน่าแค่นี้แหละพี่น้องแต่ว่ามันมีเข,ข,ขิบเนมากกวคุด เดี๋ววัดอะไรจ้าตัวเดีววัดมากครับเดี๋ยววัดน้าพี่น้องไอเสนอสบายดีสบายดีพี่พี่น้องดีเสียเบิ่งบกเกินพกเกตัทงหรอพบปนเดี๋ยวมาจับพกปนกินสองคนพกเหื้เรยกตัวนอกเลยน่แยังมาจ้าเกียรติปาด้วปยเนาะปล่ยป้าเลยปเอาเกียรติปาดชายาเอา มาฮะาก็ไอเช่นนะี่นะคนจากศิวสบายดีสบายดีเนาะงยังบยบเบไอเช่นคุดผีเอฟซีจากอะเวิร์กนยักโตนะตอนตอนทำอินหาอะไรยูพี่นอกก้องจะมาคุดไปคุดมามันท่านในพอยังบมโหเสียมเจ้านักแห้งวานางเลยเสียเเสียเะเสีไอเช่น่านนักขึ้นต้องาคุดส,บ,ส,าสบายเสี้ยมคน้นบ่าโหด บแม่เดี๋ยวมันบ่ไดเดี๋ยวอาคุ้มไหมเบิ่งแห้งเนาะพี่พี่แบบไรแบบไรบ้ามันเป็นตามีค่ะนี่เธอผู้หินี่นีเธอผู้หเธอจะสีน้องเป็นตามีเนาะก็ำไมถ่าเราเมื่อละเราหลายรก็หมูแล้วมาถาก เออไรพ่อสัวสองขกซองขาผลัขันเพลื่อนหมดโอยมือจัมือจนบอะรม่มือดับกบดักน้องมันาเขียวต้องวัถ้าตรงเบิ้งเขืออันนี้น้องพี่น้องเอาเลยเดี๋ยวน้ำมันมันกินได้อยู่นะเอาของมาดีเอาของปาปกินมั้ยกินมันนี่ตองเบิ้งเขือจะสีนี่นี้นี้เขือจะสี เอ็คอย้าหาคุูดปเลยข้างนอกไปเลยมึงกับบุไงนจ้ะคุดไปตามตื้อรอไปเรืมันมีอัสิโดดออ้โดเสื้อไม่เช็ดนะคุดม่วนคอวะชาบัดหนึ่งจั่วจั่วอุ้ยหมวนจีจ๊ะนะกับบุไลถ้าเบิดแหงไว้เนาะเมยไว้เนาะ จะพูดอยู่เอาเอาจะขอเงื่อนตัวนี้เอาเีนตัวนีุ้ดกบนก็ไมุ่ดม้วนเด้เนาะคุดม้วนเชือกันเขาดองเอาคุดมนตานีไม่ขอสพูดดัดมื่อขอสีหาหมอูดขอสีกันด้วยป เพาว่าท่านได้ไดพอ่อตัวเขาได้ตัวเดียวรัดคุบเอาก็อีมแมางเดีเเยวเเจ้าจับตัว <laughs> เ,เ,เองคุจับมันหัดใหญ่ปวดแล้วเจียมตัวนี้แล้วปวดแขนไอ้เช่นเราบอเคยคุจะาเสือแล้วยังไดกว่าคอยปวดแขนับเจียมตัวมมีมังซีอูในเขื่อนมีไงหรือว ไม่ผิดเยงแ่มาแนนบม่ะอ <gli S 1> ่าขบมีป็นไงนเขาต้องเลือกได้พี่น้องบางบางอันอ่ะมันกับโบมี่เขาต้องเลือกดีดีเลือกขิบเาลองเลือกเขิบดีดีาราบานคอยจะห้อยแตกไม่ใช่เขิบ รอ,อยแตกของดินรอยแตกของดินลายเรื่อเ่นะไรเรียกว่ารอยล้ารอยล้าของดินไม่ใช่ขือบอะไรคือไ <laughs> <laughs> อ้เยูยูน,น,น่ครพนมนะตอนขอยไปตอนหนาบัจ้ะครับมันก็มีไหหนะเขากับบุคุดเนาะบ,บ้ไอ้เจ <laughs> ้าบุุกระปูเขากับบุคุดปะว้ ก๋เจีาวหอยคือใครกาเจ้าแบบบ่อยมีเวลาต่อไม่มีเวลาไม่หากินมีเวลาหากินเนาะเขาหาเรื่องเงินเนาะแมนร่างบ้านเหาก็เฮ็ดพวกซานตี่เผาซานหัวซานยังนาพวกแบบกิจวัตรของกาเจ้านะอ๋อคือว่ามีเบียร์มีก๋เขียวสำหรับ่อยหน่อยคนที่ออกมาหากินส่วนหลายมีแต่ถือแบ่งแดงเขาตลาดโลดสบายเนาะแมน กับวัชบายเนาะแต่เพื่อจีด้แบ่งแดงกันเขาจะเข,าจะ,ขาจะนิย,นยนมเห็ดงานเนาะเขาจะบริยมหากินคเถื่อเนาะใครบริษณเนีน่เห็ดงานหางเงินยังเดียวบุมีเนาะเแบบนานะเถิบงานของบุมีเนาะรอหาเขิบต่อพี่เนาะถึงของคอยนี้ได้เก็บต,ต้นหนึ่งหาเขิบตัวใดมันงามงามโอ้ยงูยงปลาบ่า เอออุ้ยตายเลยคือยเสี่ยงใตัยใหญ่หมบอกงูตัวน้อยงูปลาหน่อยปลาไหมปลาไหมคออี่แต่หวงแล้วี่ไไม่เท่า่จะงนอยูาไปไหนเลย ปัดของงูอยอา่างใน,นอของในของยุ่นขู่ถิ่มปังงางเนาะเวันเอาขู่มานำหนังเขียนเพรามันถิ่มบ่อหาย,ยเอเอ,อ,เอตัวบักแง่ไม่เนาะหมอนไปพี่น้องเดี๋ยวพีใหม่ฮะ ข้างตรงด้พี่น้องข้าต้องสูเมือนนี่ต้องเตรมของโอ้ักดีมากหองูใช้บุดได้ด้วยหันักพอนผักพอนพี่น้องออบาไวเมื่อยแห้งนมหนาเตกเตีนวากลางแต่กคุดวันนี้เตีนตลาดนัดนะง่ายไปคุดแต่ก็ง่ายไป่อยเหื่อยคับ เมื่อดีเนาะทักินข่าวแล้วเลยว่าจะงูไเลยงนะเบิงเทียงครึ่งละเทียงครึ่งละสิบสองมดสาดเาก็ชิบหมูละเกาหมูแปดหมูจกหมูห้อเาวาไว้ก็เปลนไปเกหมูม้ี๋ยวไม่ใส่ เมืองเขียดใสิได้ไลยกูตวสีม่อเอขาคนมานะเอวัน่าสูสูเออวันใหญ่เลยนะหอย่ะขั้นของวใหญ่เขาอาคสิได้ไลยก่อนนี่อยู่เขียดพอเจ็ปันแข็งเกเรแล้วแล้วมีแต่ซาบด้วยเสียมไอเชียนนั่นน้อทึงซาบเลยกระทึ่งนันนี้ตาแกนี่พี่น้องตัวนท้องปีใหม่ด้อ ไปทอดกินเนาะใส่ลงปใครลงจ่ะของป้าปีใหม่คูดผู้เดียวเด้อพี่น้องเลยอูโทษคูดเดียวได้นี่ค่อยคูดสองคนโอ้ยเย็ดค่อยนะครับคนพาเดียวสาเหมันตายบอแล้วก็พ่อพ่อกันนั่นแหละสองคนนะสองคนก็สมซองคนหนึ่งก็สมคนหนึ่งเขาก็ถือว่ามันเติมน้องหรือเนล่านอ จําประมาณเตอได้ยอยู่ประมาณห้าขีดได้ปะสี่ขีดอืมประมาณเริ่งลูกอืมประมาณสีห่ห้าขีดนี่แหละพี่น้องเริ่งลูกมึงจับมาให้พี่น้องบดงก่อนเตอเขียนมานอยู่พี่น้องเอ้ยบ้านคอยบะระมีดอกเขียแนแนวนี่กินข้าวแล้วนนลุย,ยลุยต่อเนเอาะแ,นาแม่ผักก็ต้อแม่ มันก็ประกรอบวะเออต้นประกอกเออแต่ลายเต๋อพี่น้องมานอยู่อะให้กันม่เขียวไม่เขียวเขียวเล็กเข่าอาหารว่าเขียวเล็กยิ้วเข่าแล้วพี่น้องอางมือน้ำ <laughs> ก็ตรงไปเยอะกินขี้ดินไม่ห้อม ต่างมือว่<ม>าต <ไป S 1> อนกกินขี้ดินกินข้าวมีแห้งเต่อขอสิดึกอีกให้มันได้เครื่องของปุ๊จะได้ก็ได้นะคะนโน่ใส่แม่มันอยู่บ่ป๊าไอ้ขี้มูไม่เถ้าตัวนี้ก็กินแม่ด้วยพี่น้องมานหนาะ อะไรมาไลยแล้วกับปากไว้ยังป้าเงียบเงียบเลไปคุ้คกนเดียวไม่ได้จะซื้อพ่ได้พ่ได้ลได้ก็ว่าพ่ได้นาะได้อยู่แล้วก็ว่าพ่ได้พอได้หวกนี้แล้ววะก็ได้แต่ว่านีะนะไม่ปีี่นาะมันคุ้าท่านไพ่อโนหนาะมาดีวมันคุดิงสาวกูามาแรลกแสงทางโคกเจได้สนะจำกันกับเฮาได้เลย มันบมันบบได้บางหันนะนตอนทักอี้คอยคุดบ่เป็นหลังๆมาคอยวีวัฒนาการ้ยบไดเท่าันบเดี๋ยวตึงหน่อยนีเบราว่าคอยซุ่มเอาบงที่แบบว่าเขื่อนงามันเด้่อยกลับไปซุ่มเอาซุ่มเอาเลยเอาซุ่มเอาเนึเนาะใช้มตัวหนามด้ใกินเอาหันได้หนามปุเบิดเท่าน่ะหนาเมือเบิเด็กกินหนางพูดได้พูได้หน่อยพูดได้มันขิดินกูออก พักผ่อนพี่น้องพักผ่อนกินเขากันเมื่อแรงคุดต่อกินข้าน้อเออมือแบบดานเมื่อดามือข่ะแดบบอดใส่สมือใส่มทันกว่าเดียวมาัวกันมากลัวอยู่เพื่อนเอามาหน่อยนะกินเขาพี่น้องกินเขากัน ดังมือดางคางเดียวก็ได้ใส่จังหน่อยประหยัดอันนี้เนาะใส่อีกจัห่อยเอ๊ะไปต่อกินนามเทียงค่ะเจ้าคันหิวหัวแห้งนมอะไโมซาดาเปย่าตอกันอาพื่อไมไปหลังนะเขาปลูกเขาวะหันน้าทงนะเขาเนาโอ้เขามีนามโซลาเซล์น้อเขาจอนหนาเห็ดหนามโซลาเซล์เขาจนเขาจนปลูกเขาพี่น้อง มาเด้อพี่้องกินข่าวน้ำกันดิกินข่าวนี้ได้เสียที่สุดนะกันเอ้อทุ่งยางแไปเออทุ่งยางไบหู้เอ้อควางมาบ้างหะเอางหะคมางเอ้ะไี่พี่งงเก๋พอว่าหายเริ่มพักมันหิ้ง อืมจ in, ังเคยวาจาเนาะมาเด้อพ oh, ี่น like> ้องขึ้นเขาน้ำกันเด้อเมียงขีดตุ่มมาคอยไปยกเบิ้งเสียมเพื่อนคอยคุดซ้องบัสคอยลอยมันหนักไปเสียมตัวนั้นฮะหนักเลยก็มันจอเขียดบ่อยหนักเลยก็เบนเบนเข็งๆแล้วว่าเขียดข้อขาดเลยอือ ถือว่าจะเก่งได้จะได้สำนันนะเองได้ดูได้เเหมอนคอยดิุขอบุญลได้ไหมตั้งแต่ก็กินละยังกินข้าวคนเด้อพี่น้องหิวข้าวแหงเลยกินข้าวแล้วรุยต่อเนาะแบดนี้หลังจากที่เ้องกินข้าวแล้วน้องพี่น้องกินข้าวแล้วก็ไปคุยต่อแหละกับกัปได้ได้วันศุกรที่ผ่านมาดีจังสามหน่วยสี่สิบอะบอ นี่นี่น oh, ่แกนี่ะเดือดแังไหนนี่โแกนี่แกนี่แกแกแกสาแกนี่นี่เวแก่ไหนนแกนี่จะสียอยู่ะโอ้อตรงน้ครับอานี่ก็นี่นี่นี่อันนี้ อืมกบนีก็มีเออโอเคจานหน่วยสิบบาทเหรอเออหน่วยละสิบห้าเออเอาจับเอามีท้องใส่อยู่บนโมมีได้เนาะเอาไปใส่รถโดดโอ้หินนี้ตรงหน่วยสามสิบบาทเนาะสิบห้าพันอืมจานสิบบาทอะไรอยู่บ่ออะไบ้าอืมนั่นแหละ มันเท่าไม่ใส่ถุงก็ได้เนาะหน่วยนี so long, no? ่น oh, ้อยนี่เออไม่ใส่ถุงก็ได้ดอกไปใส่โรดฟาดขอบใจเด้อต้านเงินเหรอวะนี่มาใส่ถุงเลยโอ้จะหายชิชิบเนาะนี่เลาใส่เครื่องนี้ใส่โรดเออไม่โมไปยังดอกเสือเถอะเสือไปซิกินัก ปพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยเน,น้องไหนลายไ,ยนนไหน,ไหนเขียนเขียนไปได้ลายหอดไว้ขัดก็จะขัดเรืองตอนนี้เ้าก,กาเดินทางมาหอดบ้านแล้ว,ลวอันนี้ว่าถอ,อกใส่บ๊อบนี่รัคกาคางอย,ยู่เลยฮักอยู่แไม่ได้ไปเยคายไปซื้อไอ้บอสปาดรถก็ได้ ถอ,อกออกมันสิตายจ้ะออกที่บ่อบ่ออย่านั้นเดี๋ยวไปโอมันสิเหาะกันปัดปัดปัดเยอะมากโอ้ยตายเลยค <c oughs> ุณแม่เขาที่แม่ได้นไหนี่็ที่แม่ได้หน่อยเดียวน้องเนาะ เอาเบิ่งหาว่าขไดลงตอนเด็ตอนนี้ของปีใหม่คนเดียวไม่ง่ายเล่ใช่ค็นอนนะขดเสร็จนอนกินปาน่ะนอนกินเป็นเดือนกับบเิดนอนเจะมาดักพอได้ซื้อแปิ้มรโดนิ่งซัมส่หาสิบ้ามหาสิบ้าจำ่ก็บอสซอได้อันนั้นใล่างนะก็เยกโตอันเออว่าล่างเดือกตัวดีไว้เดือกตัวใต้หันออกเดือกตัวใต้หันออก ด้ตืนกดอก่อนี้ม yeah, totally ัตก pues yeah, yeah. ็เสื้อซ้ำกะดที t <t right ่บอเพื่อย้อนมานี่แหละอมันตใจเยียติใจป้าพี่น้องควมีมาไหไม่ได้ม่ไม่ได้ม้่เดี๋วบานกะด้ซ้กันเ่ดี๋พี่น้องประมานซ้ำกัน มาบ้งเอามาแทกกันด้วยค่ะสืใดไรขอยของมันคนคุดข่อยคุดน้ำรักหมูแต่ว่าขอยเนาะมาแรงแสงทางโขดจะพีดมาต้องมาสีหลายเนาะเขาแก่เขาแก่ทายโบป็นขอยเฮ็ดแบบทั้าเฮ็ดวัวเป็นเอ้ยเดี๋ยวัเเอนเเอ ไก็เหมนันอยกันเนี่ยมเดี๋ยวได้กลอเดวได้กูน้อยนว้กูน้อยนว่อยมันคนจริงนะ่อยละไม่ได้มลีวะไม่เคยมูชินบอบีกูไปเนาะทราว่าเพ่อนว่าอยากไปนั่นนะจะไปเดี๋ยวเฮ้ยไปวุ้งกุดจังเลยเฮ้ยเด่าันเซเชนจังได้กินบาจงที่ติดจับเห kind of ียัวตมสั่ว เออตัวตัวมันตายเห็นตุ่มส่วนรึเปล่บรึเปล่มันตายกค่ตุ่มส่วนมือนแองรึเปล่ตัวนี้ตัวตายพี่เนาะมันโดดได้ดีร้อนเนาะมันฆ่าังเดียวนี่เนาะแลาบวบดีไปเห็นเต็มทางบ่ไดที่หามปลาบวบ่มีไปอย่าเต็มของว่าเอ้ยขย้อนกูคุดแบบบ่หมอไปสวยได้โม่หมดแดดเนาะเมื่อยจนี่คอยคอยนักเสียมคอยกับข้อแห้งเลยเสียไม่เช่นเมื่อเมื่อนี้แฉะน้ำรุ่ปลาพี่น้องจนมือแบบมือสั่นแบบ โอ้ยกล่องขอยสันมือข่อยสันมือมือข่อยมือข่อยไปขุดอีกนะลาวะมีโอกาสะไปยิ้เนเออขั้นอมีโอกาสเนาะเขาไปยิ้เนาะม่วนได้ข่อยวาน้องไปไปเจดึกเนาะไปเจ๊ตีสามหรืบบีเราหนะโอ้ยเาวาเขียดย่างเสามันร้ายเขาวาูกนึ่คเขเจ๊เด็กยรีกมของกินเจ๊เด็กนะเฮาก็ไปเจ๊เด็กมันกับวด็ ระจำหนึง่งเลยห้า,าออกว่เ <c oughs> จ้าเลยบดพี่น้องต้องไปยังมาต้องไปคอยว่ายังมาแล้วคอยม้วนเ <c oughs> อ,อ,อา,าแล้ว <c oughs> ลพี่น้องมาเรียบร้อยม้วนเนาะทั้งม้วนทั้งเหมือยมือแตกมือดานเบิ้ดจนมือโ <c oughs> พองเบิด <c oughs> สิลจบคลิปไปเพียชสมีเด้อพี่น้องถ้าถึงใจกายอย่าลืมกดไลค์เด้อเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหนะ้า สำหรับคลิปนี้กันค่ะพ่อแม่พี่หนองไปก่อนด้อบายบาด้วพี่อง